โอ้โหว้าวมาก หนูแหม่มสุริวิภา แปลงโฉมหน้าใหม่ ยี่สิบ วันสวยสะพรั่งหน้าเด็กจนตะลึง ทำเอาแฟนๆ แห่ชมกันสนั่นโซเชียลเมื่อพิธีกรมากความสามารถ หนูแหม่มสุริวิภา ได้ออกมาอัปเดตใบหน้าล่าสุดหลังตัดสินใจขึ้นเขียงศัลยกรรมยกกระชับใบหน้าใหม่ในวัย ห้าสิบแปด ปี โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพใบหน้าหลังทำศัลยกรรมได้ ยี่สิบ วัน ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างมากใบหน้าดูอ่อนเยาว์สดใสและกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจนหลายคนอดทักไม่ได้ว่าหน้าเด็กลงไปเป็นสิบปี หนูแหม่มสุริวิภา ได้เผยความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า หมอคะหมออยู่กับมอมีตอนสาวๆตอนวัยรุ่นใช่ป่ะหมอเคยเห็นมอมีใช่ป่ะพูดค่ะมือฝีเย็บและรสนิยมล้วนๆทั้งคุณหมอและคุณเอค่ะ ซึ่งเป็นการขอบคุณทีมแพทย์ที่ทำให้เธอสวยและหน้าเด็กขึ้นอีกครั้ง งานนี้เหล่าคนดังและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของ หนูแหม่มสุริวิภา กันอย่างมากมายหลายคนบอกว่า สวยมาก หน้าเด็กมาก ดูอ่อนเยาว์ลงไปเยอะเลย และเป็นกำลังใจให้พี่หนูแหม่มนะคะ